ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะจิตเกษมสุข มาพบกับญาติโยมเป็นประจำ ในเวลา 3 ทุ่ม วันนี้จะบรรยายเรื่องทิศหก ทิศเบื้องหลัง ได้แก่บุตรภรรยา ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า สามี ปฏิบัติหน้าที่ต่อภรรยา ไม่ดูหมิ่น ไม่นอกใจ ให้เกียรติ มอบความเป็นใหญ่ให้ และให้เครื่องประดับ เพื่อเป็นการเติมความสุข สามีทุกคนคงจำได้ ตอนที่ไปขอ เจ้าสาวมาเป็นภรรยา ก็จะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ ของเจ้าสาวว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะดูแลลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ ให้ลูกสาว ของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข อย่างน้อยก็มีความสุขเท่ากับ ที่ลูกสาว ของคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น การให้เกียรติกัน ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ ของกันและกัน หน้าที่ของตนเองทำให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเรา เพื่อให้ภรรยามีความสุข เริ่มจากการให้เกียรติ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ภรรยาไม่ชอบ ไม่ทำในสิ่งที่ภรรยาไม่ชอบ ไม่พูดคำพูดที่ภรรยาไม่อยากจะฟัง นี่ชื่อว่าการให้เกียรติ เพื่อให้ภรรยามีความสุข การไม่ดูหมิ่น บางครั้งสามี อาจจะคิดว่าตนเองทำงานหนัก ตนเองเป็นหัวหน้าครอบครัว โดยเฉพาะภรรยาในยุคปัจจุบัน ออกไปทำงานนอกบ้าน กลับมาต้องมาทำงานในบ้าน คุณสามีจะต้องช่วยทำงานบ้าน อาจจะล้างถ้วยชาม ทำความสะอาดบ้าน หรือทำกับข้าว แล้วแต่ที่สามีชอบ นี่ชื่อว่าการ ให้เกียรติ นี่ชื่อว่าการไม่ดูหมิ่น ให้เกียรติยกย่องอยู่เสมอ แบ่งเบาภาระ เมื่อสามีภรรยาออกไปทำงานนอกบ้านเท่ากัน กลับมาในบ้าน ก็ต้องช่วยกันทำ เมื่อช่วยกันทำความรักไม่จืดจาง ความรัก หวาน เพราะสามีไม่ดูหมิ่น ประการต่อมาสามีไม่นอกใจ ความทุกข์ของผู้หญิงความทุกข์ของภรรยาทุกคน ไม่มีความทุกข์ใดเท่ากับสามีนอกใจ เพราะเป็นการไม่ให้เกียรติกัน เป็นการดูหมิ่นกัน เมื่อตัดสินใจมีครอบครัว คำว่าครอบ บวกครัว ครัวคือการมีอยู่มีกิน อุดมสมบูรณ์ ครอบหมายถึงครอบคลุม ทำให้สามีภรรยามีอยู่มีกิน อยู่ดีมีสุข นี่เป็นหน้าที่ของ สามี ที่จะไม่นอกใจ ไม่ทำให้ภรรยามีความทุกข์ ให้ภรรยามีความสุข ตามที่ให้คำมั่นสัญญา กับคุณพ่อคุณแม่ของภรรยา ประการต่อมามอบความเป็นใหญ่ให้ ในบ้านภรรยาจะต้องเป็นใหญ่ อะไรที่ยอมภรรยาได้ก็ยอม เล็กๆน้อยๆที่เป็นความสุขของภรรยา สามียอมได้ก็ยอม สิ่งใดที่จะทำให้ภรรยามีความสุข คำพูดใดพูดไปแล้วภรรยามีความสุข ทำในสิ่งนั้นพูดในสิ่งนั้น นอกจากไม่นอกใจแล้วยังทำให้ภรรยามีความสุขอีกด้วย ประการสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ ก็คือจัดเซอร์ไพรส์ ใน โอกาสต่างๆเช่น วันครบรอบวันแต่งงาน หรือครบรอบวันที่รู้จักกัน หรือวันแห่งความรัก แม้จะเป็นของศาสนาคริสต์ แต่เราสามารถมาปรับใช้กับเราได้ วันปีใหม่ วันใดๆก็แล้วแต่ที่สามีอยากทำให้ภรรยามีความสุข นักปราชญ์จึงได้กล่าวไว้ว่า วันใดๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เพราะเป็นวันที่ดีกว่าวันใดๆพรุ่งนี้มะรืนนี้ ก็ไม่สำคัญไม่ดีเท่ากับวันนี้ ด้วยเหตุนี้สามีทุกคน ทำอย่างไรภรรยาจึงจะมีความสุข ทำอย่างไร ที่ภรรยา จะยิ้มได้ ภรรยาจะอวดคนอื่นได้ว่ามีสามีดี นอกจากปฏิบัติ5ประการ มาปฏิบัติหน้าที่3อย่างเป็นหน้าที่โดยตรง ของสามี ประการที่1หารายได้มากกว่ารายจ่าย ถ้าในบ้านใช้จ่ายวันละ500ค่า เสื้อผ้าอาภรณ์ ค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัยค่ายารักษาโรค ถ้าคิดเป็นวันวันละ500สามีจะต้องหาเงินให้ได้วันละ600 700จะได้เก็บวันละ200เป็นต้น นี่เป็นหน้าที่ของสามี หารายได้มากกว่ารายจ่าย เมื่อรายได้มากกว่ารายจ่ายปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น บางครั้งปัญหาใหญ่ก็กลายเป็นปัญหาเล็ก เพราะ ภรรยาอยู่สุขสบายบุตรธิดาอยู่สุขสบาย มีทรัพย์สินเงินทองใช้จ่าย แต่ถ้าสามีหารายได้ น้อยกว่าราย จ่าย เริ่มจะมีปากเสียง เริ่มจะทะเลาะวิวาท หรือเริ่มที่จะ มีปัญหาในบ้าน มีปัญหาในครอบครัว ข้อที่สอง ถ้าเมื่อไรสามีนอกใจ การเชื่อใจกันเริ่มลดน้อยถอยลงไป ภรรยาระแวงสามี ว่าเมื่อไหร่จะทิ้งเรา เมื่อไหร่จะไล่เราออกจากบ้าน เมื่อไหร่จะไปมีภรรยาใหม่ ทำให้ภรรยาอยู่อย่าง หวาดวิตกเป็นต้น เป็นหน้าที่ของสามีที่จะต้อง รักเดียวใจเดียว ประการสุดท้ายเป็นผู้มีคุณธรรม คุณธรรมอย่างน้อย ก็มีฉันทะความพอใจ พอใจในภรรยาของตนพอใจในการงานของตน พอใจในการใช้ชีวิต วิริยะมีความเพียร ทำงานเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ สิ่งใดที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม ถ้าทำให้ได้เงิน มาดำรงชีพทำเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถ นี่ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณธรรมไม่เกียจคร้าน ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่นอนคอยวาสนา ทำงานเต็มแรงเต็มที่เต็มความสามารถเป็นต้น ในส่วนของบุตรธิดา เป็นหน้าที่ ของสามีของคุณพ่อจะต้องอบรมสั่งสอน บุตรธิดาช่วย คุณแม่ช่วยภรรยา เมื่อทำได้ดังนี้ ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข ทำให้ชีวิตเกิดความสุขสงบเย็นเป็นต้น อบรมลูกให้เป็นคนดี อบรมลูกให้รู้จัก บาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ นี่ชื่อว่าเป็นทิศเบื้องหลัง ได้แก่ภรรยาบุตรธิดา ความสำเร็จของผู้ชาย มักจะ มีภรรยาอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือ คอยเป็นกำลังใจเป็นต้น จึงขอให้สามีทุกคน รักภรรยามากๆประการแรกให้เกียรติไม่ดูหมิ่น นอกจากไม่ดูหมิ่นแล้วไม่นอกใจ มอบความเป็นใหญ่ให้ในบ้านภรรยาใหญ่สุด และให้เครื่องประดับ ความสุขของภรรยาเมื่อได้เครื่องประดับ ราคามากราคาน้อยไม่สำคัญ แต่สามีแถมดวงใจให้ด้วย ให้ความรักให้ความห่วงใย เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เมื่อทำดังนี้ชีวิตย่อม มีความสุขเป็นต้น อาตมาภาพได้บรรยายเรื่องทิศหก ในส่วนของ ทิศเบื้องหลัง ได้แก่ ภรรยาและบุตรธิดา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงเพียงเท่านี้ ขอเจริญพร